ปกติคุณกินหมดจริงๆใช่ไหม ไม่ได้ตัดต่อเนาะอยากรู้ว่ากินหมดจริงเปล่าดีเนี่ย นี่คนดูผมเชื่อว่าพี่ตัดต่อมาตลอดเลยนะ เออท้าอยู่เนี่ย ห้านาทีให้หมด
งั้นกูต้องรีบแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แม่งเผ็ดมาก
น้ำตาไหลแล้วด้วย
มึงเผ็ด
พี่ไม่ไหวก็คือยอม แค่ยอมพี่ผมไม่พี่ไม่แพ้ใคร
เออเออกูยอม
พี่แพ้แค่ผม
เออกูยอมกูยอมใช่
ผมคือโอบาชีนะผมมือนักกินเก่งกว่าพีทอีกแหลกแล้วตอนนี้
ใช่ วันหนึ่งเนี่ยใช้กุ้งกี่โลครับ
สี่สิบถึงห้าสิบโล
โอ้ยสี่ถึงห้าสิบโลเลยนะ ว้าว ผมเอาพันหนึ่งครับ ทำไมทำหน้าเสียๆคืออะไรครับ สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีทนี่แหละวันนี้เราอยู่ที่จุฬาสิบหกบรรทัดทองครับเขาบอกมีร้านหนึ่งที่เป็นกระแสมากๆครับร้านกุ้งแช่น้ำปลา ป้านี แต่เขาบอกเป็นกระแสมากนะครับคือต้องต่อคิวกันนานมากอยากจะรู้เหมือนกันว่าอร่อยจริงหรือเปล่า มีใครเหรอ เอ้า ผมมากินเลยครับผมคุณมาทำอะไรครับเนี่ย
ผมผมมาขายไง
เอาเดี๋ยวคุณถ่ายให้มา
โอเคโอเค
คุณมาทำอะไรครับเนี่ย
เอาก็ได้ผมผมมามาขายกุ้งครับวันเนี้ย
เอาเหรอมาขายกุ้ง
ใช่อันนี้ร้านผมเองนี่แม่ผม
เอาจริงป่ะสวัสดีครับแม่ถุย
รอเล่นไม่ใช่ไม่ใช่
ผมผมได้คิวป่ะ มีบัตรคิวไหมครับ คิวกี่แสนครับเนี่ยแล้วผมจะได้กินกี่โมงเนี่ย
เฮ้ยผมคิวที่แสนสองนะ
จริงเหรอ
ใช่
ป่ะกลับบ้านกินพรุ่งนี้ป่ะ แต่ส่วนมากนะครับเมนูเขาก็จะมีหอยนางรมนะครับกุ้งแช่น้ำปลายำขนมจีนแต่เด็ดๆของเขาจะเป็นกุ้งแช่น้ำปลากับหอยนางรมใช่ไหม
ขายดีนะ
ขายดีมาก
บอกผมมาเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
เออเป็นไงบ้าง
เขารับสายมาตลอดเลยไม่ทำเลยกุ้งอะไรเนี่ยไม่ทำละ
เนี่ยคนมารอแถวเยอะมากเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยร้านเจ๊โอ
พี่กาจะกินกี่กี่กี่กล่อง
พี่อยากจะมาลองชิมเฉยๆ
ขอแค่ชิมเนาะ
อยากแค่ชิม
ถ้าพี่กินนะวันนี้เขาปิดร้านแล้วล่ะ
เพราะวันนี้กินยังไม่ได้พักเลย
เอาเหรอ
เออยังไม่ได้พักอะไรเลย
ผมผมรอกินเยลลี่อยู่นะเนี่ย อ่าเอามีเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีเลยเหรอ
เยลลี่เบฟิต้าเยลลี่ไฟเบอร์ครับผมบอกเลยว่าอาหารนี้มื้อหนักๆกล่องเดียวเอาอยู่
เอาอยู่อะ
พรุ่งนี้ตื่นมาพุงยุบรู้เรื่องหุ่นดีหล่อ
จริงวะเนี่ย เอารออะไรล่ะ
บอกเลย หล่อไปเลยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งกิน
เอาเหรอ
แนะนำค่อยกินก่อนนอนวันละซองพอหุ่นดี
แบบนี้เลยนะแบบนี้เลย
นี่นี่ผมถามนิดนึงได้ไหมครับ วันหนึ่งเนี่ยใช้กุ้งกี่โลครับ
สี่สิบถึงห้าสิบโล
โอ้สี่ถึงห้าสิบโลเลยนะแล้วขายเนี่ยเริ่มเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงครับ ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มเคยหมดเร็วสุดประมาณกี่โมงครับ
ประมาณสองทุ่ม
โอ้โหเปิดแค่สามสี่ชั่วโมงเองนะป้าขายมานานยังครับ ประมาณสี่ถึงห้าปีนะขายยังไงครับ
อันนี้แปดตัวร้อยค่ะ
แปดตัวร้อย
เอาไปแปดร้อยตัวไปเบาๆ
แปดตัวร้อยเอาพันหนึ่งครับ
ไม่โทรศัพท์แล้ว
อ้าว คุยโทรศัพท์ไม่ได้ฟังกูแล้ว เขาไม่ได้ฟังผมครับคุณดูยุ่งจริงๆบอกแล้วว่ายุ่งมากผมเอาพันหนึ่งครับ ฮะทำไมทำหน้าเสียๆคืออะไรครับ อ๋อเอาทำมาหลายๆถ้วยครับผมพันหนึ่งถ้วยมาถ้วยละสองร้อยบาทก็เอาประมาณห้าถ้วย กุ้งแช่ถ้วยละสองร้อยบาททั้งหมดห้าถ้วยก็เป็น หนึ่งพัน แล้วก็เป็นหอยนางรมหนึ่งกระปุกนะเดี๋ยวเราไปกินข้างนอกตรงนี้เพราะตรงนี้มันมีร่มเนาะหอมเจียวหอมเจียวแล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบหืม ไปครับ อือหือ ว้าว โอ้เผ็ด น้ำจิ้มอะครับคือบอกเลยทางรสชาติของน้ำจิ้มเขาเนี่ยมันจะไปทางเบสเปรี้ยวนำหน่อยแต่เค็มไม่ได้เค็มมากนะครับมันแต่อร่อยมากครับ
อร่อยใช่ไหม
อืม แล้วที่สำคัญบอกนะว่า เผ็ด เผ็ด กุ้งสดตัวใหญ่คือไม่ต้อง เด็ดเด็ดหางเลย ป้าครับ กัดได้ทั้งต้นเลยป่ะครับ นี่แหละครับอืม อืมมันอร่อยตรงหอมเจียวเขาด้วยอ่ะนี่ยิ่งทำให้กุ้งมันหอมขึ้น อันนี้รถใครรถป้าครับป่ะ รถป้าป่ะผมนั่งได้ไหมขอบคุณนะครับ
คอนเทนต์เวลาขี่มอเตอร์ไซค์กินกุ้งแช่น้ำปลารอบจุฬา
ยืมยืมป้าไหม
ไปตากล้องวิ่งตามไม่ได้
ได้ดิรองเท้าคุณดีอ่ะ คุณวิ่งได้อยู่แล้วนี่ไงครับรองเท้าออกกองของพวกเราครับผม ลัคกี้โตครับผม บอกนิดนึงรองเท้าร้านนี้นะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่แต่ไม่ต้องไปเดินทางไปถึงก็ได้สั่งได้เขาส่งมาบอกเลยครับของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้สองตัวสองตัว
ปกติคุณกินหมดจริงๆใช่ไหม ไม่ได้ตัดต่อเนาะ
มึงไปเอาเก้าอี้มา
เฮ้ยกินจริงนะเนี่ย
อืม หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เคยตัดต่อเลยนะเนี่ย
ไม่ตัดต่อก็ยาวดิบ้า
เอา
อืมหมดแล้วนะ
ใช้ได้ไหมพี่ใช้ได้อร่อยนะ
อร่อยมาก
อร่อยแล้ว
นี่หอยนะเราก็คลุกให้เข้ากันแต่ว่าไอ้กระเจียวเทียมเขาเนี่ย
อ่า กระกระเจียวกระเทียมเฮ้ยกระเทียมกระเทียม โอ้โห
หอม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 เจียวใช่
อ่ะ เออหอมหอมเจียว
ดูครับ
เอาจริงนะ
ลองครับลอง
ไม่ตัดต่อนะเนี่ย นี่คนดูผมเชื่อว่าพี่ตัดต่อมาตลอดเลยนะ
จริงป่ะ
เออ
เฮ้ยก็ดีนะไม่เหม็นคาวนะก็กินง่ายๆแต่เขาไม่ถนัดอยู่ดีอะ อ่ะ
ทำไม
กุ้งมากุ้ง
เฮ้ยโอ้กินไม่หมดนะ
ไม่ใช่ไม่ชอบ
อ๋อ
เอาช้อนมาช้อนมาเอาไปเที่ยวมาชิมเลย
อ๋อ อ๋อแล้วปกติผมกินหอยนางรมไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ผมแพ้เข้าโรงพยาบาลเลย
จริงป่ะ
จริงๆอันนี้เรื่องจริงใช่
อ๋อเนี่ยหลายคนก็อาจจะเป็นเหมือนทัชชี่นะที่
อาหารเป็นพิษเลย
อาจจะแพ้แพ้หอยแต่มีคนที่แพ้กุ้งเยอะมาก
เออใช่ใช่
อย่างทีมงานพี่แพ้กุ้ง
อ๋อเหรอ
แต่แพ้กุ้ง
จริงเปล่า
จริง
ลองกินให้ดูหน่อยดิ
หุย
นอนชักหมายถึงชักกับพื้นน่ะเหรอ
ชักชักไอ้บ้าไอ้บ้า แต่เนี่ยพอกินกับกุ้งอะมันอร่อยจริงๆนะ
เออแต่มันหอมมากนะ
หอมมากน้ำจิ้มเขาแบบความเข้มข้นเนี่ยคือไม่ได้ผสมน้ำนะเป็นแบบปั่นมาแบบข้นคักๆแบบนี้เลย
อืม ใช่พี่
อืม
ระดับพีทอีทแหลก มันต้องแบบว่าได้หมดเลยเนี่ยอมท่อรถยังอมท่อรถยังได้เลย
กูก็คนปกติ
อ๋อ คนปกติ
น่ากินมากเลยนะ
มา อ่าโอ้โหโอ้โหเขากินเขาดูน่ากินมากเลยไปจะมาเอากลับบ้านกันเถอะไป
อืม อืม
ให้ผมรอดูเขากินให้หมดอยู่นะแบบอยากรู้ว่ากินหมดจริงเปล่าดีเนี่ย
กูจะกูเผ็ดว่ะ หมดด้วย
ไอ้หมดจริงวะไม่ตัดต่อเนี่ย
หมดครับหมด อันที่สามอ่ะ อันที่สามอ่ะ
เออท้าอยู่เนี่ย ห้านาทีให้หมด
เอากุ้งไปล้างน้ำเปล่าให้หน่อยได้ไหม
จับเวลานะ โอ้ยเยอะๆเหลือๆนะหนึ่งถ้วยห้านาที
ห้าทีมันไม่ต้องรีบกิน
อ๋อเหรอ
อืม
งั้นเปลี่ยนเป็นสองนาทีแล้วกัน เอาสองนาทีสองนาทีสองนาที
มันก็กูต้องรีบแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เผ็ดมาก
เขากินคำไปเลยเขายังเคี้ยวไม่หมดแล้วเขากินต่อแล้วนะ น้อยไปแล้วเนี่ยน้อยไป
หมดแล้ว หมดแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอหอยเจียว
หมดแล้ว หมดแล้วเอา
เอาอ่ะหนึ่งนาที ยี่สิบสี่ใช้ได้ใช้ได้
อย่าท้ากูอีกนะกูขอร้อง โอ้ย
ต่อฮะไอ้ไอ้เอามาอีกถ้วยดิ
เบา
เฮ้ยไม่ไม่มองนิดหน่อยนิดหน่อยเชื่อเว้ยว่าพี่อ่ะพยายามสุดละถึงแม้ทุกทีพี่จะตัดต่อว่าพี่คิดเยอะ เอาเล่นนะ
แม่งเผ็ด
อย่ามันอย่ามันจะหมดเวลาอ้าวตัวต่อไปตัวต่อไป
เบาด้วยเบาด้วย น้ำมันไม่ไหวว่ะ โอ้ยเผ็ดนะป้า
เอาเลยผมจะจับเวลาต่อเนี่ยพี่ พี่พี่ต้องทำลายสถิติให้ได้
ไอ้เยอะไม่กลัวเลย แต่เผ็ดเนี่ยแม่งไม่ไหวจริง
โอเค ตอนนี้พี่ที่แหลกยอมแพ้นะครับทุกคน
ไม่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 
พี่ไม่ไหวก็คือยอม แค่ยอมพี่ผมไม่ไม่พี่ไม่แพ้ใคร
เออเออกูยอม
พี่แพ้แค่ผม
เออกูยอมกูยอม
อ่ะจำไว้นะ
ใช่
ผมคือโอบาชีนะผมมือนักกินเก่งกว่าพี่อีกแหลกแล้วตอนนี้
ใช่ สัตว์อย่าตบแม่งเลย
อ่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวเราท้ากันนะ
อืม
เอาของจริงเอาแข่งตัวตัวเลยนะ
ได้เอาวันนั้นให้ไปซ้อมก่อนเอาอาจูม่ามาด้วย
เออสองลุมหนึ่ง อ่ะสองลุมหนึ่งนะสองลุมหนึ่ง
เออ
อ่า
จับมือ
ใช่
ลืม
เจอกัน
ได้ไปเตรียมตัวดีๆนะ
ใช่ผมจะกินไปชิต้ารอผมจะกินไปชิต้ารอผมจะกินไปชิต้ารอ
เมฟิต้าผลิตภัณฑ์กูพังหมดแล้ว
โอเคผมไปละ
ไปกลับดีๆ
ครับเจอกัน
เจอกัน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 
เจอกันพี่เจอกัน เจอกันครับบ๊ายบาย
ไปฮะ
ไปเลยครับเจ๊สวัสดีครับ
เจอกันครับ เจ๊ เจ๊คุยโทรศัพท์อยู่นี่รับโทรศัพท์ทั้งวันจริงๆคิวเขาจดแน่นมากเมื่อก่อนนะครับคนดูคือคนดูอ่าเวลาคนที่จะมาซื้อร้านนี้เขาจะต่อแถวยาวมากแต่ตอนนี้เขาใส่เป็นรันคิวเพื่อเวลามาสั่งไว้เนี่ยจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อได้ไม่ต้องมานั่งรอเสียเวลาแนะนำครับถ้าใครกินเผ็ดไม่ไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่สั่งเขาราดแบบน้อยๆอย่าราดเยอะรสชาติมันค่อนข้างจัดจ้านแต่กุ้งเขาเนี่ยสดมากๆชอบว่ะ ตั้งแต่กินมารู้สึกว่ารสจัดจ้านมากครับ แนะนำครับเป็นอีกหนึ่งสตรีทฟู้ดที่อยากให้คนมาลองกินกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยมีอยู่หลายที่มากนะครับในประเทศไทยแต่ละที่ก็จะมีความอร่อยที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าเจนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ร้านนะครับที่อยากให้มาลองนะครับ ย่านบรรทัดทองจุฬาซอยสิบหกกินกับหอมเจียวเด็ดมาก
แล้วถ้าเกิดมีคนมาแบบอย่างเงี้ย
ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
อืมอ๋อเราถึงขั้น tie-in รองเท้ากันแล้วใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะเปิด เขาเรียกโปรเจกต์ไว้แล้วถ้าใครอยากจะ tie-in อะไรก็ได้ทุกอย่างนะที่จริงแล้วอ่ะ อืม นี่นะ นี่หมดแล้วนะ ถ้วยสุดท้ายแล้วครับ อ่าครับบอกเฉยๆครับ อ่ะคนดูครับถ้าใครอยากจะกินกุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมยำช่วงนี้มีสองอย่างมี ยำหอยนางรมกับกุ้งแช่น้ำปลานะครับแต่อีกหน่อยมันจะมียำมะม่วงยำอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยก็ลองแวะมาได้นะครับที่จุฬาซอยสิบหกบรรทัดทองแวะมาเลยครับกุ้งแช่น้ำปลา ป้าหนี เด็ดมากคือผมไม่มีอะไรที่จะติเขาเลยนะครับวันนี้ที่ผมกินเอาที่ผมสัมผัสแล้วกันเนอะความสดของกุ้ง สดครับ น้ำจิ้มจัดจ้านรสชาติดีไม่งั้นนะครับป้าเขาจะคงไม่เป็น call center แน่นอน นะครับรับสายทั้งวันสายไม่แล้วคนก็มาสั่งกันโอ้โหเยอะมาก search ว่านี่ก็ได้จุฬาซอยสิบหกจบเลยเดินเข้าซอยมานิดเดียวเลี้ยวซ้ายนะครับร้านป้านีอยู่ซ้ายมือนะครับผมแวะมาฝากด้วยตะกี้มีคนมาหยามหนึ่งเทปเลยเดี๋ยวเราจะไปถึงบ้านเขาเลยอาจูมากอ่ะโอปาทาชีนะครับฝากด้วยครับฝากกดไลค์ก็แชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมไป